สวัสดีครับพวกผมช่องสตีนครับ วันนี้มาอยู่ดูแดดนะดูแดด เดี๋ยวกำลังติดเครื่องนะครับ วันนี้จะมาไล่น้ำมันนะครับ เอาเอา
เก่งไทยจริงไหมสตาร์ติด
<laughs> ถ่ายเกี่ยวกันเลยตาม
นี่
เกี่ยวกันหรอกไม่ได้เปิดสวิกไปเยอะ อืมส่งไม่โคตรได้ เอาอีกแล้ว
จริงไทยจริงไหมสตาร์ติดนั่นแหละ
ติดไม่ติด
ของอีเก็บพังวะ
อีเจนมาจากใดเหรอ
ไฟบ่พอวะ ลองนั่งเต็ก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 อยู่ เหมือนไฟบ่พอวะ
ชาร์จแบต
แล้วก็มี ยิบกองมันเสีย
โอ้จะตามมาติดครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวรถครับโอ้ยย่างไม่วะนี่
อู้แบตแบตเสีย
หรือยืมยืมใส่เนี่ย ฮะ
แบตเสีย
ย่างไม่วะนี่
อย่างเขาถึงมาดูแล้ว
เอ้ยขอบยังดีอยู่ยืมใส่แดดเนี่ย
เอาจนรถผมไม่เจ็บเลย
เอาสตาร์ทชาร์จแล้ว
แบตเสียว่ะ
คือเก่า
อีกแล้วทีนี้แล้ว
เอ้ยติดแล้วเว้ย ไม่คือฮอนเหรอ โอ้ยไปแวนเลยไปบุรีรัมย์เลย
ว้า
ไปปล่อยเต่าครับไปปล่อยเต่า แบตเสียมเลยซื้อแบตไหม ร้อยกว่าบาทเองลาซาด้า ลีโอ <laughs> ฮะ
น่าจะบ่ายนี้
โอ้ยเนาะ
เราจะมารีวิวแล้วก่อนนะครับโอ้โห อันนี้ดุมย่อนะครับ อันนี้ขอบขอบเอสตองนะครับยางสลิป ท่อโค้งครับท่อโค้ง <laughs> อะไรเลยอะลูกโคโค่เนี่ย
หกสิบ
ลูกหกสิบแล้ว
อืม
เหลือลงมาแล้ว
อืมโอเคต่อไป
อันนี้ลูกหกสิบนะครับ ยืดหนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า คาบูปากสามสิบ ดูสภาพครับ
เดียว
ปั๊ม ปั๊มร้อยสิบนะฮะ ปั๊มบนปั๊มล่างร้อยสิบ เอสตองนะฮะ เฮ้ยเสียงพัดลม
เอาสายมันดีๆนะมาโหลดมาข้างล่างนี่สินี่นะมาทางขางกล้องนะ
โชคหลัง
เออดีๆมันมันลงไปทาง
แกสซี่รั่วๆแกสซี่รั่วเออ
หัวเดือดแล้ว เอาไปใส่สุดจริงๆ
<laughs> เอาไปซ่อมอะ
เอามาเอามาให้มันทานเนี่ยมันทางนี้
ใช้น้ำมันกันลืมมา เดี๋ยวเราจะไปเทสให้ดูนะครับ
เอาที่มันไพ่ครับขบูน
ปั๊มติ๊กเลยครับ
อันหันขันมอง
เฮ้ยเสียงตัวนี้
บอกกันเลยไง
เสียงอันนี้โหดก็รูโคกๆอยู่
เสื้อนั่น
ฮะ
ตายกับป้าแล้ว
รูโคกๆยังเว้ยเสียงคือเกีย
ต้องขยายเสียงหน่อยหนึงนี่ฟังเสียงเลย ก็พ่อวะ
ใช้ทอใหญ่มั้งปะ
น้องเติมอีกวะ เฮ้ยใส่ตัวนี้แหละมันทอเลยต้อง
เดี๋ยวจะไปเทส ว่าจะไปบุรีรัมย์ครับวันนี้วันเสาร์มี เอ็น จี โอ ครับไปบ่ทันครับ
ไม่มีเงินไปครับ
เงินกับบ่มี <laughs> วัยรุ่นงบน้อย
เอาง่ายๆกูมีเงิน
ครับเรา
เดี๋ยว
ตัดขอบแล้วนะ
จะไปเทสนะนี่เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนสเตอร์หน้าสิบสามนะครับนี่เดี๋ยวเบิ่งสเตอร์หน้า
แล้วก็
อาร์มยาวสองนิ้ว
เราสิบสาม
เอ้ยเตอร์หน้าสิบสี่นะ
สิบสี่สามสามสี่
สิบสี่สามสี่นะครับ มีมีหลายคนชอบถามครับทำตูดต่ำๆยังไงนะครับ นี่ครับดัดดัดเห็นไหมนะครับนี่มันงอครับเนี่ยปกติมันตรงมานี่ใช่ไหมครับดัดดัดตรงนี้ลงนะครับ
หาวิธี
ใส่แล้วก็ดัดลงนะครับ
แกะให้ตรงนี้มันขาดออก
หาวิธีดัดตัวนี้ลงนะครับ แล้วตรงนี้ มันก็จะงอลงมาตาม แล้วมันก็จะต่ำๆอย่างนี้ แล้วท่อนะครับมีแต่คนว่า
เอาสายตัดสายมันใส่ก็เลย
ท่อก็ ตัดนี้ทิ้งนะครับแล้วก็ไปซื้อเหล็กมาเชื่อมใหม่นะครับ
มันติดลูกมาก
เดี๋ยว อีกอย่างไว้มันลุงมาแรงอยู่ เติมน้ำมันนะนี่
คือสหา
โบ อันนี้เติมน้ำมันเก้าห้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเทสกันเลยครับ ครับ ยันเราจะยันไปบุรีรัมย์นะครับเนี่ย เดี๋ยวยันไปสนามแข่งก่อนนะ
ย้ายทางบุรีรัมย์
<laughs> เอา กระตุกอ่ะ เอาเลยกระตุกเลย
ไปวะ
อีสับดียังเสียบตีนอยู่
มันท่วม
สับดียังเสียบตีนอยู่ น้ำมันท่วม ติดมาเยอะ แบตบ่พอแต่ว่ะ โอ้ อะก็มากมันมากออกแห้งเว้ย ออกค่อยๆไหมเปิดคันเร่งออกไหม ออกค่อยๆไหม ออกแห้งโพด ปล่อยลมนะปล่อยลมนะ ออกแห้งโพด
มันบ้างเลย
มาต้องปั่นรอบไหม
มันบ้างมันตัดออก
เดี๋ยวว่าปั่นน้อยๆนึงเต้แป๊บเลย สุดเลยเลยว่ะ
เออไปออกตู้นาลาดร้านนั้นนะ
น้ำมันบ้างโอ้ไล่ไหม
ไป ขี่ไป
ไอ้มันจอดออกมานั่นเลย น้ำมันบ้างมาเยอะ
มันบ้างหน่อย
มาต้องปั่นรอบไหม มาต้องปั่นรอบออกไหมบิดบิดออกเลย ปั่นแน่นอย เออพอแล้ว โอ้ <laughs> งูดอก
ตัวใหญ่โหด
เนาะซับเกือบบ่ทัน
ซับบ่ทันดอก รถมันเซาไปแล้ว
ต้องไล่สเตอร์ลงอีก เดี๋ยวไปไล่น้ำมันมาเดี๋ยวพัง มาแล้วครับ แล่นสองร้อยเมตรพอดีนี่
บ่ทันดอก
ฮะ
ท่านเกียร์เกียร์นี่หมดมันใส่บ่ทัน
เป็นยัง เดี๋ยว
ใส่บ่ทันคันคันว่าขาแบบนี้ต้องใส่สเตอร์น้อย ลาบ่ลาบ่
เดี๋ยวเราจะไปไล่สเตอร์ไล่น้ำมันใหม่ก่อนนะครับไปดูไปดูหัวเทียนก่อน นี่ครับมาถึงครับเดี๋ยวเราจะถอดถอดดูหัวเทียนครับไอ้ถอดเบิ้งหัวเทียนก่อน ดูว่าน้ำมันบางหรือหนานะครับ แต่เสียงเหมือนว่าบางๆ อือ วัยรุ่นงบน้อยครับวัยรุ่นงบน้อย เอียง เอาคอนมาอย่าง
ตกโคก
ถอดหัวเทียนกูน ตอกที่หลัง
ที่
เดี๋ยวก็เงียบ
เงียบจังได ระดับนี้ละ ก็มากันกินของของไปคนนี้ กินพร้อมกินกันเลย หากินมันกินมันยังแล้วพอจะหมดมา
อันนี้ลูกลูกหกสิบนะครับแต่ก่อนลูกหกหกไม่วิ่งนะครับ
ใส่บ่ได้อันนั้นพอมันน้อยแห้งอ่ะหกหกนั่น
โอ้ เอ้ยพอดีว่ะ นี่กะ
เตะเกียร์บ่ทันกองมันตัด
เนี่ย
เกียร์เดิมน่ะ
บ่เกียร์หนึ่งสองแตง
เกือบ กำลังสีแดงเลย
มันเตะเกียร์พอทันนั่นหลากหนึ่งมันอ๊อด
สองที่สองที่กับพอดีเลยแน่นอนนี่
เอ้ย
พอดีแล้วครับน้ำมันพอดีแล้วครับ
ต้องเปลี่ยนการขับขี่ไหมมาใจสเตอร์ใหญ่สิมันเตะทิมทิมทิมเลย
เนาะ
ลงอีก
ลงอีกเที่ยวนึง
มาต้องโล่งดอกนี่แหละเตะทีมไปเลย
มันบ่เร็ว
มันก็เร็วเลยแหละ
max speed top speed มันมันน้อย บ่ได้จับ จี พี เอส ตรงนั้น
จี บี ขึ้นท่านอยู่บ่เว้ย
มันเป็นที่หลังแล้ว
นี่ครับหัวเทียนพอดีนะครับ
พอดีสำหรับผมแล้ว
อันนี้ลีดยังลีดแปดนะ
ลีดยิน
ลีดจีนอะ เดี๋ยวต่อคอให้มันแน่นๆนะครับมันทราย
โคตรใส่
อันนี้คือการสะบัดส่วนตัวนะฮะ
เตะเกียร์ตามันลอยมันเตะเร็วนะมันเหินเลย
จะว่าเลยมันบ่มันดีแล้ว
สภาร้อยเซียนบ่เฮือนดอกเว้ย
มันตัน
ดึงเนาะ ดึงหน่อยหนึ่งตัว
ยังไม่สิยกล้อเลยเมื่อกี้นะมันสิล่ม
ต่อคอต่อคอ อันนี้ใส่แฟงคออย่างแฟงคอเอลเอ็นนะ
รู้ว่าหนักกว่านี้เนาะบนรางเหล็กเนาะ
เอาลอยห้าโลพอดี
กันลอยกันลอยเข้าใจป่ะ
บ่ต้องห่วงอะไรเลยนี่
มันตั้งนักลงก็เนี่ย
ช่วงอามบ่วะ
ฮะ
ช่วงอามมันหนัก
จะดีให้มันโดด
โชว์มันบ่เด้ง
หาเล็กของอ่อยมา
โชว์มันบ่ซับน้ำเหลวมันเลยออกตู้บ่นิ่ม
แม่ง ไปขึ้นห้องครับเบิ้งเบิ้งเลย
โอ้เขาสิครับอยู่บ่เว้ย
ฮะ พี่ลองรถให้ผมหน่อยผมไม่เคย ลงสนามเลยนี่ พี่ใจใจหน่อยพี่
<laughs> ต้องหัดขับเองเลย
รอรอนาที
บ่
สร้างป้องไว้นำ ที่ครับจะได้ครับ
บ่ต้องจ้างไว้ครับ ฮะ
ที่เอาป้องไปนำ
ให้เด็กหน่อยอยู่เด็กเมือง มันบ่กล้าขับครับรถมันสภาพบ่ได้เด้ตะกี้ ตะกี้โชว์หน้ามันเด้งเนาะมันบ่กล้า
แต่ก็มันสูง
มาให้สร้างตองครับ
แม่น ถ้าเตาบ่กล้าขับนี่ขับเองเลยติ เวลาก็บ่ขึ้นหามึงเอ้ย
เราที่ได้กล้าไปดิ
อันนี้น้ำมันเก้าห้าครับไม่ใช่น้ำ
เวลาเท่าไหร่
วันนั้นบอลเลนบอลเลน
รถบ่แล่น
งานแห่ง
อันนั้นได้เจ็ดเจ็ดจุดหยังนี่เลย
เจ็ดเก้าโว้
อืมเจ็ดแปดเจ็ดเก้าพุ่น
สองร้อยหนึ่งเมตร
<laughs> ตอนรถสภาพก็คือไปเลยอะ
ข้อมรวมแห่ง ขอจะมูลเลย มันต้องเฮ็ดสีโค้งไหมแล้ว
จะระบีไปทางไหน
เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ